ยินดีต้อนรับสู่รวยจริง รุยจริง ช่องที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ
วันนี้เสนอตอน สิบ วิธีเลิกพนันออนไลน์แบบเด็ดขาด
คุณเคยรู้สึกไหมว่าพนันออนไลน์เหมือนกับหลุมดำที่ดึงเราเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเสียแต่หยุดไม่ได้ วันนี้ผมอยากพาคุณไปดู สิบ วิธีเด็ดขาดที่จะช่วยให้เลิกพนันออนไลน์ได้จริง ๆ วิธีเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำลอยๆ แต่เป็นขั้นตอนที่คุณทำตามได้ทันที และถ้าคุณตั้งใจทำจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่นอนครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย วิธีที่ หนึ่ง ตัดช่องทางเข้าถึงทันที สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือ ปิดประตูไม่ให้ตัวเองเข้าสู่การพนันได้อีก ลบแอปพนันออกจากมือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ลบข้อมูลการล็อกอินที่เบราว์เซอร์ที่บันทึกไว้ รวมถึงการตั้งค่า autofill ของบัตรเครดิต เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณกลับไปเล่นได้ง่ายมากๆ ถ้าอยากเลิกจริง ๆ ต้องไม่เหลือช่องทางไว้ให้ตัวเอง และถ้าคุณกลัวว่าจะไปดาวน์โหลดใหม่ ลองติดตั้งแอปบล็อกเว็บไซต์ หรือให้คนที่คุณไว้ใจตั้งรหัสล็อกเอาไว้ นี่คือการสร้างกำแพงกั้นตัวเองไม่ให้เดินย้อนกลับไปครับ วิธีที่ สอง ตัดการเงิน ปิดช่องทางชำระเงิน จำไว้นะครับว่า การพนันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีเงินเข้าถึงมันได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือ ลบข้อมูลบัตรเครดิต เดบิต หรือ wallet ทั้งหมดที่คุณเคยใช้ผูกกับเว็บพนันออกทั้งหมด ติดต่อธนาคาร บล็อกธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพนัน หรือถ้าจำเป็นจริง ให้เปลี่ยนบัตรไปเลย อีกวิธีหนึ่งคือ ให้คนในครอบครัวที่คุณไว้ใจ เก็บบัตรหรือเงินสดแทนชั่วคราว การตัดการเงินออกไปคือการปิดเส้นเลือดของการพนันทำให้มันเติบโตต่อไปไม่ได้ วิธีที่ สาม สร้างความลำบากในการเล่น คนเรามักแพ้ต่อสิ่งที่เข้าถึงง่ายที่สุด ถ้าเปิดมือถือปุ๊บ แล้วกดเข้าเว็บ คุณแทบจะหยุดตัวเองไม่ได้ ถ้าเส้นทางมันยุ่งยากขึ้น คุณมีเวลาคิดใหม่ ดังนั้นให้ย้ายอุปกรณ์ที่คุณใช้เล่นออกจากห้องนอน ปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน และถ้าเป็นไปได้ ลองตั้งกฎให้ตัวเองต้องรออย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนที่จะสมัครเว็บใหม่ หรือเข้าไปดูอะไรเกี่ยวกับการพนัน วิธีนี้เรียกว่า เพิ่มความเสียดทาน ยิ่งมันลำบาก คุณก็จะยิ่งขี้เกียจกลับไปครับ วิธีที่ สี่ ประเมินความเสียหายและตั้งแผนการเงิน หลายคนยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเสียเงินไปเท่าไหร่ ลองหยิบสมุดหรือเปิดแอปโน้ต จดเลยครับว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คุณเสียไปเท่าไหร่ เมื่อ สาม เดือนที่ผ่านมาเสียไปเท่าไหร่ และถ้านับทั้งปีล่ะ พอเห็นตัวเลขจริง ๆ คุณจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป จากนั้นให้จัดทำแผนชำระหนี้ ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และสร้างกองเงินฉุกเฉินไว้ เพื่อป้องกันการกู้ยืมเพื่อไปเล่นเพิ่ม เมื่อคุณมีการเงินที่ชัดเจน มันจะช่วยให้คุณควบคุมชีวิตได้มากขึ้น และมีแรงจูงใจในการเลิกครับ วิธีที่ ห้า หาเพื่อนหรือกลุ่มสนับสนุน ไม่มีใครควรต่อสู้กับการพนันเพียงลำพัง การมีเพื่อน ครอบครัว หรือกลุ่มที่เข้าใจเราจะช่วยให้เรามีที่พึ่งเมื่ออ่อนแอ ลองบอกกับคนที่คุณไว้ใจว่า คุณพยายามเลิก ให้เขาคอยเป็นที่ปรึกษา หรือคอยตรวจสอบเป็นระยะระยะ ถ้ามีโอกาสเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนเกี่ยวกับคนติดการพนัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออนไลน์หรือออฟไลน์ คุณจะได้เจอคนที่เคยผ่านสิ่งเดียวกัน และเขาจะเข้าใจคุณจริง ๆ เชื่อผมเถอะว่าการมีใครสักคนเดินไปด้วยกัน จะทำให้คุณรู้สึกไม่โดดเดี่ยวครับ
วิธีที่ หก แทนที่พฤติกรรมด้วยกิจกรรมใหม่ เวลาที่คุณใช้เล่นพนันไม่ได้หายไปไหนครับ คุณต้องเอามันไปใส่ไว้ในกิจกรรมใหม่ แทนสิ่งที่คุณอยากทำจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกาย เรียนทักษะใหม่ๆ อ่านหนังสือ หรือทำงานอดิเรกที่คุณเคยชอบแต่เลิกไป การมีเป้าหมายใหม่ จะทำให้สมองของคุณจดจ่อกับสิ่งที่สร้างคุณค่ามากกว่าการเสี่ยงโชคที่ไม่มีวันชนะ และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่เคยเป็น วิธีที่ เจ็ด ฝึกข้ามความอยาก เชื่อไหมครับว่า ความอยากเล่นพนันจริง ๆ แล้ว มักจะอยู่ไม่นาน ถ้าคุณไม่ตอบสนองมัน ความอยากจะค่อยๆหายไป ลองฝึกเทคนิคง่ายๆ เช่น เมื่ออยากเล่นให้หายใจลึกๆ ช้าๆ สิบ นาทีเต็ม หรือจดบันทึกว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้าที่คุณอยากเล่น ความรู้สึกนั้นเป็นยังไง แล้วตั้งเวลาให้รอตัวเองอย่างน้อย สิบห้า นาที ถ้าความอยากยังไม่หาย ลองออกไปเดินเล่นสัก ยี่สิบ นาที คุณจะเห็นว่าความอยากมันเป็นเหมือนคลื่นที่ซัดมาแรงแล้วผ่านไปเสมอ วิธีที่ แปด ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ บางครั้งการเลิกพนันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราทำเองได้ทั้งหมด ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยากเกิน อย่าลังเลที่จะหานักจิตวิทยา หรือนักบำบัดที่มีประสบการณ์กับผู้ติดการพนัน การบำบัดพฤติกรรมทางปัญญา และช่วยเปลี่ยนความคิดพฤติกรรมที่ผิดพลาดเกี่ยวกับการพนันได้ นอกจากนี้ยังมีที่ปรึกษาทางการเงินวางแผนการชำระหนี้ และถ้าคุณมีอาการซึมเศร้าหรือวิตกกังวล ควรไปพบแพทย์เพื่อขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม วิธีที่ เก้า จัดการทริกเกอร์ สิ่งที่ทำให้คุณอยากเล่นพนันอาจจะเป็นเพื่อนบางกลุ่ม การดื่มหลังเลิกงาน หรือแม้แต่ความเครียดจากการทำงาน เมื่อคุณรู้ว่าทริกเกอร์คืออะไร คุณสามารถหลีกเลี่ยง หรือจัดการได้ เช่น ถ้าคุณรู้ว่าการดื่มทำให้คุณอยากเล่น ก็ลดการเข้าสังคมในที่นั้นลง หรือหาวิธีจัดการความเครียดอื่น ๆ เช่น ออกกำลังกาย พูดคุยกับเพื่อนที่เข้าใจ หรือหากิจกรรมที่ทำให้คุณผ่อนคลายมากกว่า คุณต้องเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ไม่ปล่อยให้ทริกเกอร์พาคุณกลับไปที่เดิม วิธีที่ สิบ วางแผนรับมือเวลาถลำ สุดท้าย สิ่งที่สำคัญมากคือ การมีแผนสำรอง เพราะความจริงก็คือ หลายคนอาจมีวันที่ถลำกลับไปเล่นอีกครั้ง แต่ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้หรือล้มเหลว มันเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแรงขึ้น สิ่งที่ควรทำคือ เขียน list ชื่อคนที่คุณต้องติดต่อทันที เช่น เพื่อน คนในครอบครัว หรือที่ปรึกษา วางขั้นตอนหยุดการเงิน รีเซ็ตรหัสผ่าน และจดบทเรียนว่าทำไมถึงกลับไป เพื่อแก้ไขในอนาคต และที่สำคัญอย่าลืมให้รางวัลกับตัวเอง ทุกครั้งที่คุณผ่านวัน ผ่านสัปดาห์ หรือผ่านเดือนโดยไม่กลับไปเล่นเลย ฉลองเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยสร้างกำลังใจให้เดินต่อไปครับ นี่คือ สิบ วิธีเลิกพนันออนไลน์แบบเด็ดขาด เริ่มจากการตัดช่องทาง ปิดการเงิน สร้างความลำบากในการเข้าถึง วางแผนการเงินใหม่ หาเพื่อนหรือกลุ่มสนับสนุน แทนที่พฤติกรรมเดิม ฝึกข้ามความอยาก ขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ จัดการทริกเกอร์ และสุดท้ายมีแผนรับมือเวลาถลำ ถ้าคุณลองทำตามทีละข้อ ผมเชื่อว่าคุณจะค่อยๆ ควบคุมชีวิตได้มากขึ้นเรื่อยๆ และก้าวออกจากการพนันได้จริง ๆ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้กับคนที่คุณห่วง เพราะการเลิกพนันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้ามีคนช่วย มีเครื่องมือที่ถูกต้อง คุณก็ทำได้แน่นอนครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบ สวัสดีครับ